อยู่แถวรังสิตคลองสองนะครับปทุมธานี วันนี้เรามีภารกิจติดตั้ง ปั๊มน้ำประหยัดไฟ ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ล้างกองไปด้วยเลยโอเคเริ่มล้างนะครับช่องแรกแปลงผู้กอง ปั๊มที่เราจะมาติดตั้งในวันนี้คือตัวเทอร์โบหนึ่งร้อยแปดสิบ
ไม่ใช่แล้วผมบอกที่มันซีโร่ มันซีโร่
ล้างเสร็จก็จะต้องสะอาดกริบแบบนี้ โจทย์งานติดตั้งเนี่ยมันยากเพราะว่าพื้นที่มันแคบดูนะฮะช่องกรองที่บอยลง ซ้ายขวานะเบียดไปที่ท่อเก่าทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวแปลงท่อนิดหน่อยนะฮะแปลงท่อเดิมนิดหน่อยเพราะว่า ไม่งั้นมันไม่มีมันไม่มีพื้นที่ในการลงไปทำงาน อ่าโอเคปะ เป๊ะเลย สวัสดีครับวันนี้ koi หนึ่งแปดศูนย์เราอยู่แถวรังสิตคลองสองนะครับปทุมธานี วันนี้เรามีภารกิจติดตั้ง ปั๊มน้ำประหยัดไฟ ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ล้างกองไปด้วยเลย อันนี้เป็นบริเวณข้างบ้านลูกค้านะครับที่ติดกับบริเวณถนนเมนเดี๋ยวเรามาชะโงกดูบ่อแป๊บหนึ่ง โอเคบ่ออยู่บริเวณด้านข้างนะครับของบ้าน เดี๋ยวเราเดินเข้าประตูหน้าบ้านกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูบ่อบ่อนี้กัน โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน พื้นไม้ลูกค้าเดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อน เลอะ บ่อกองอยู่บริเวณฝั่งด้านซ้ายนี่นะครับ ช่วงโค้งก็ประมาณตัว แอล นะไม่ได้ยาวทั้งหมด ติดตั้งปั๊มประหยัดไฟต้องล้างไปด้วยเพราะไม่งั้นเราต้องลดระดับน้ำเนี่ยตะกอนมันจะคลุ้งทั้งบ่อเลย โอเคเริ่มล้างนะครับช่องแรกแปรงผู้กอง เดี๋ยวล้างก่อนเคลียร์ให้สะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตั้งปั๊มกัน
ล้างแล้วก็เดี๋ยวล้างเลยบอกว่าไม่ล้างไม่ได้แล้วเปิดมาเสร็จเลย
ทั้งสะบัดทั้ง กระแทกทั้งฉีดยังไม่ค่อยออกเลยครับฟิลเตอร์แมทเนี่ย เราสะบัดก่อนนะฮะเราค่อยลากมาฉีดอีกทีนึง
ส่งง่ายบ่เหี้ย
ปั๊มที่เราจะมาติดตั้งในวันนี้คือตัวเทอร์โบหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้ คือรุ่นพี่ใหญ่สุด ของไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เนี่ยถ้าอยากจะได้วัตต์สูงรุ่นใหญ่กันเนี้ย สำหรับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ไม่มีแล้วเราต้องขยับไปเล่นรุ่นไฟสามเฟส คือไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นั่นก็คือรุ่นเทอร์โบสองร้อยแปดสิบ คือรุ่นใหญ่กว่านี้ ในตระกูลไฟสามเฟสนะฮะ สิ่งที่มาในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเดือยกันใบไม้ให้นี่ใส่อย่างนี้ แล้วก็ ตัวตรงเกลียวนอกขนาดสามนิ้ว สำหรับท่อออกเทอร์โบหนึ่งร้อยแปดสิบ ชุดหน่วง หน่วงเวลาการทำงาน ป้องกันกรณีไฟตกไฟขาด ปั๊มจะหยุดทำงานตามระยะเวลาที่เราได้ตั้งไว้เช่นถ้าสมมติเราหน่วงไว้หนึ่งนาที เวลาไฟดับปั๊บ ปั๊มยังไม่ทำงานนะฮะจะรอที่ผ่านไปหนึ่งนาทีก่อนปั๊มถึงจะติด อันนี้เป็นการ save มอเตอร์นะฮะไม่ให้มอเตอร์ไหม้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเป็นเคสเคสไปนะครับสำหรับงานติดตั้งปั๊มลักษณะนี้ของเดิมลูกค้าใช้ปั๊มเป็น submerse อยู่ ปั๊มจุ่ม สองตัวเลยตัวหนึ่งทำน้ำล้นตัวหนึ่งทำเจ็ต เดี๋ยวคราวนี้เราจะรวบท่อ ของปั๊มเทอร์โบเนี่ย ให้มาใช้งานกับท่อสองท่อเก่าที่มีอยู่ อ้าวไม่ต้องใช้แล้ว
เฮ้ยไม่อยู่นานแล้วนะ
เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้เผื่อใช้เผื่อใช้ เผื่อใช้
กี่ตัวว่าอะไร
တောက်ကြည့် ထုံးချက်ချက်လည်းမကောင်းဒီမှာမကြည့်တော့ မကြည့်တော့ သူကပြီးတော့လောက်သွားတာ
โอเคปั๊มตัวที่หนึ่งเราตัดท่อมาจากระบบก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคปั๊มตัวที่สอง โอเคเราล้างเสร็จก็จะต้องสะอาดกริบแบบนี้ แต่ละช่อง โจทย์งานติดตั้งเนี่ยมันยากเพราะว่าพื้นที่มันแคบดูนะช่องกรองที่บอยลง ซ้ายขวานะเบียดไปที่ท่อเก่าทั้งหมดเลยนะ คือเราต้องใช้ท่อเก่าของเขานี่แหละ เพราะมันถูกแทงออกไปเป็นเจ็ตลงก้นบ่อเป็นชุดน้ำล้นทางหัวหน้าบ้านฝั่งนู้น เจ็ตฝั่งนู้นอีกหลายจุด อยู่เยี้ยไปหมด โอเคนี่คือระยะนะฮะ dimension ของปั๊มตัวนี้ความสูงถ้าต่อแบบเต็มรูปแบบท่อที่เดือยลงมาเนี่ย จะอยู่ประมาณเมตรยี่สิบ สมมุติถ้าบ่อเนี่ยมีความลึกน้อยเนี่ยเราสามารถประยุกต์ได้ตรงนี้ ใส่เป็นข้องอเก้าสิบเราเดือยมาต่ออีกทีนึง เพื่อหลบหลีก อุปกรณ์ภายในช่องกรองเก่า โอเคระยะประมาณนี้สำหรับเทอร์โบหนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวแปลงท่อนิดหน่อยนะฮะแปลงท่อเดิมนิดหน่อยเพราะว่า ไม่งั้นมันมีมันไม่มีพื้นที่ในการลงไปทำงาน ชุดหน่วงเวลาของตัวปั๊มเนี่ยต้องไปเก็บไว้ในตู้ control นะเพื่อไม่ให้โดนฝนความชื้นไม่งั้นเดี๋ยวพัง ถ้าเราไปไว้แขวนเอาไว้ในช่องกรองเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะฮะพังพอพังแล้วปั๊มก็ไม่ติดนะฮะเพราะตัวหน่วงไม่สั่งจ่ายไฟมาให้ปั๊ม จะเอาเครื่องมืออะไรอุปกรณ์อะไรก็ต้องโกเรียกเพื่อนร่วมงานนะเพราะว่าลงไปในกองแล้ว โอกาสขึ้นขึ้นลงลงลำบาก ใช้ชีวิตอยู่ในบ่อกองนะ วัดระยะปั๊มกับข้อต่อก่อน อันนี้ยังไม่เสร็จนะเรามาหาตัวยันปั๊มก่อนกันสะบัด เนี่ยตอนนี้เรากำลังวัดระยะหัวมอเตอร์มันจะต้องพ้น จากไม้ระแนงเดิมของลูกค้ามา ซึ่งมันตรงกับคานตรงสแตนเลสที่เขาทำเอาไว้นะ บอยแล้วบอยจะขึ้นมาได้ป่ะวะเนี่ย
วันนี้ขึ้นได้
เนี่ย ขึ้นได้อยู่นะ ดูนะทีมงานเรากำลังจะขึ้นมาแล้ว มันไม่มีพื้นที่จริงๆนะ
ကျွန်တော်ဆွဲလိုက်မှသူတည်မှာချွန်အချွန်ထက်ရင်တော့သူ
เออ
အဲ့ငကူလေးလာလဲမပိတ်တော့
มันติดคานสแตนเลสนะมันเลยเอาออกยากต้องตัดลงมาแล้วสแตนเลสด้วยแยกออกจากกัน โอเคกว่าจะเสร็จ เราต้อง modify ท่อเก่านะฮะตัดเพราะว่า add เข้ามาหากันเพราะมันมันไม่มีระยะ ให้เหลือในการลงไป service ได้เลยไม่งั้นมันทำงานลำบาก อ่ะเดี๋ยวลองเปิดวาล์วท่อดูปิดฝาไม้ลอง test ปั๊ม อ่าโอเคปะ เป๊ะเลย สวยงาม
เอาสตาร์ทเลยนะเฮีย
สตาร์ทเลย
ဒီကောင်တင်းလို့ရတယ်
โอเคตอนนี้ปั๊มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ็บ ถึงน้ำล้น โอเคครับสำหรับภารกิจในวันนี้ในการติดตั้ง ปั๊มน้ำรุ่นประหยัดไฟ TCP Turbo หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้โค้หนึ่งแปดศูนย์ลาไปก่อนพบกับ อี พี ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ